ราศีพฤษภหรือผู้ที่เกิดในเดือนพฤษภาคม ในช่วงเดือนพฤษภาคม สองห้าหกแปด นี้ คุณกำลังมีแผนการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ หรือมีแผนเดินทางไกล ซึ่งอาจจะต้องใช้สติปัญญาความรู้ความสามารถมากเป็นพิเศษ ในการที่จะทำให้แผนการนั้นสำเร็จราบรื่น ในช่วงนี้คุณจะโฟกัสในเรื่องของครอบครัว อาจกำลังมีแผนในการมองหาบ้านหรือที่อยู่อาศัยใหม่ๆ หรือหากเป็นการเดินทางก็อาจกำลังมองหาที่พักแรมดีๆสำหรับครอบครัว ในเวลานี้คุณจะมีเรื่องว้าวุ่นใจเกี่ยวกับบุตรบริวารหรือคนรัก อาจต้องระวังการทะเลาะเบาะแว้งรุนแรง หรืออาจมีความลับที่ถูกเปิดเผย ซึ่งคุณควรจะต้องฝึกจิตฝึกใจให้สงบนิ่งเย็น และช่วงนี้คุณจะมีสัมผัสพิเศษที่แม่นยำ การงาน ช่วงนี้คุณจะขยันทำงานและมีสมาธิจดจ่อมุ่งมั่นในการทำงานดี ถ้าต้องเริ่มต้นงานหรือโปรเจกต์ใหม่ๆในช่วงนี้ อาจต้องใช้ความพยายามมากเป็นพิเศษ คุณได้รับการยอมรับจากผู้อื่นว่าเป็นคนเก่ง และคุณก็มีความสุขที่ได้ใช้ความรู้ความสามารถในการที่จะแบกรับภาระปัญหาในหน้าที่การทำงาน ไม่ว่าจะเป็นที่ตัวงานหรือเรื่องของคน ในช่วงนี้จะต้องระวังความขัดแย้งในที่ทำงาน หากทำงานประจำควรอดทนไปก่อน การเงินเป็นช่วงที่มีเกณฑ์ในการพบวิกฤตทางการเงิน โดยเฉพาะปัญหาการเงินเกี่ยวกับบุตรหรือบริวาร รวมถึงคู่ครองที่ประกอบอาชีพที่สุ่มเสี่ยง ซึ่งอาจต้องระวังความขัดแย้ง การมีคดีความ ปวดหัวกับการหมุนเงินที่ต้องหมดไปกับภาระต่างๆ ความรัก คนโสดอาจต้องระวังความรู้สึกที่มีในช่วงนี้ หากมีคนถูกใจก็ให้ใช้เวลาศึกษาดูใจระยะยาวหน่อยเพื่อให้มั่นใจในเรื่องของความจริงใจ และต้องระวังในการไปเที่ยวช่วงกลางคืนหรือแหล่งอบายมุขในช่วงนี้ คนมีคู่ คู่รักของคุณอาจมีสัมผัสพิเศษแม่นยำในช่วงนี้ หรืออาจจะมีเกณฑ์ที่มีความลับอะไรบางอย่างที่อาจถูกเปิดเผย รวมถึงต้องระวังการลุ่มหลงมัวเมาอบายมุข สุขภาพ ควรที่จะหมั่นออกกำลังกายเพื่อลดอัตราเสี่ยงของโรค และต้องระวังเกี่ยวกับสายตา แต่ถือว่าไม่รุนแรง